สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงมินิโรบอท ช่องนี้แปลอัตโนมัติจาก robot ใช้ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับ EP นี้ฉินเจงเจิ้นนี่ร้ายไม่เบาจริงๆนะคะ โค่นล้มไม่ได้ง่ายๆจริงๆ เธอจะกลับมาได้ยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
บทที่115จะยอมถูกสวมเขาหรือไม่ กู้ชิงโจวทำนายกับอนุสามว่าฉินเจิงเจิงจะต้องย้ายกลับมาอย่างแน่นอน เธอไม่กังวลว่าฉินเจิงเจิงจะย้ายกลับมาเพราะแบบนี้ฉินเจิงเจิงถึงจะสามารถบาดหมางกับกู้กุ้ยจางได้เร็วยิ่งขึ้น อนุสามครึ่งเชื่อครึ่งสงสัยเธอไม่รู้ว่าฉินเจิงเจิงจะใช้วิธีไหน นอกจากการขอร้องของอนุสี่แล้ว ฉันก็นึกไม่ออกว่าจะมีใครช่วยให้คุณนายกลับมาได้อีก อนุสามพูดชิงโจวคุณนึกออกไหม กู้ชิงโจวหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าถ้าเป็นฉันก็มีวิธีตั้งเยอะแยะค่ะ แต่ความคิดของคุณนายฉันจะไปรู้ได้อย่างไร อนุสามพูดว่าคุณไม่รู้เหรอคุณนายแทบจะโดนคุณจูงจมูกอยู่แล้วคุณจะไม่รู้ได้ยังไง กู้ชิงโจวหัวเราะแต่ไม่พูดอะไร ชิงโจวรีบบอกฉันเร็วถ้าเป็นคุณคุณจะกลับมายังไงอนุสามเซาซีกู้ชิงโจวบังคับให้เธอพูดให้ฟังให้ได้ กู้ชิงโจวหัวเราะพลางพูดว่าคุณก็ไม่ได้จะถูกไล่ออกไปนี่ถ้าคุณถูกไล่ออกไปเมื่อไหร่ฉันจะบอกวิธีให้ อนุสามจึงจี้เอวเธอหาว่าเธอไร้กาจนัก กู้ชิงโจวหัวเราะพลางหลบแต่หลบไม่พ้นถูกอนุสามจี้จนหัวเราะตัวงออยู่บนเตียง วันที่สองหลังจากที่ฉินเจิงเจิงย้ายออกไปพี่น้องกู้เซ่าก็กลับมา พอกู้เซ่ากลับมาถึงก็มายืนอยู่ตรงระเบียง กู้ชิงโจวเห็นเขา กู้เซ่ายืนอยู่บนระเบียงค่อยๆจุดซิก้าขึ้นมวนหนึ่ง กลิ่นหอมของซิก้าลอยเข้ามาในห้องของกู้ชิงโจว เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วทุกคนต่างก็หยุดอยู่บ้านอากาศในห้องอบอ้าวกู้ชิงโจวจึงมักจะไม่ล็อกประตูระเบียง เมื่อเห็นกู้เซ่าสูบซิก้ากู้ชิงโจวก็อึ้งไปเล็กน้อย กู้เซ่าเป็นเด็กหนุ่มที่เชื่อฟังมากเขาเพิ่งจะอายุ17ปีไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน สองมือของเขากำลังป้องก้านไม้ขีดไฟสีขาวแสงสีส้มจุดนั้นกระโดดโลดเต้นอยู่ระหว่างปลายนิ้วที่เรียวยาวขาวซีดของเขาซิก้าจึงปล่อยควันสีฟ้าขาวออกมา เมื่อสูบซิก้าเข้าปอดไปหนึ่งอึกกู้เซ่าก็สำลักจนไอไม่หยุดน้ำตาไหลออกมาเพราะควัน กู้ชิงโจวเดินเข้าไปซิกามวนนั้นก็หล่นลงไปอยู่ในมือเล็กๆขาวผ่องของเธอ อย่าสูบบุหรี่เลย เด็กสูบบุหรี่ไม่ดีกู้ชิงโจวขมวดคิ้วพูด กู้เซ่าเบือนหน้าหนีไม่รู้ว่าเป็นเพราะโดนควันรมหรือเพราะความเจ็บปวดในใจเขาแอบร้องไห้อย่างเงียบๆในใจของกู้ชิงโจวพลันรู้สึกเหมือนถูกของมีคมบาดรู้สึกเจ็บแปลบๆเธอรู้สึกสงสารกู้เซ่า กู้เซ่าแตกต่างจากฉินเจิงเจิงเขาไม่เคยคิดร้ายต่อใครจิตใจดีถึงขนาดที่ไม่ยอมเหยียบมดให้ตายสักตัวแต่กลับต้องมาตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชเพราะแม่ของตัวเอง ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะผ่านไปครู่ใหญ่กู้เซ่าเช็ดน้ำตาแล้วหันกลับมาแย่งซิก้าในมือของกู้ชิงโจว กู้ชิงโจวไม่ให้เขาโยนมันลงพื้นแล้วขยี้ทิ้ง พี่ชายคุณอย่าเสียใจไปเลยค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อกำลังโกรธอยู่ผ่านไปอีกไม่กี่วันก็ดีขึ้นเอง ท่านยังไงก็ต้องรับคุณนายกลับมาอยู่ดี กู้ชิงโจวปลอบใจเขา แต่กู้เศร้ากลับสายหน้าอย่างเจ็บปวดผมไม่อยากให้เธอกลับมา กู้ชิงโจวประหลาดใจเล็กน้อย ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่ากู้เสากำลังเจ็บปวดเรื่องอะไร ในชั่วขณะนั้นเธอยิ่งรู้สึกสงสารกู้เศร้ามากขึ้นไปอีก ผมไม่กตัญญูมากเลยใช่ไหมกู้เศร้าหันมามองกู้ชิงโจวดวงตาของเขาที่ผ่านการชล้างด้วยน้ำตาดูราวกับอัญมณีสีนิลส่องประกายสดใส กู้ชิงโจวมองสำรวจเขาในระยะใกล้พบว่าขนตาของเขาก็ยาวมากเช่นกันมันเปียกชื้นดูบริสุทธิ์ไร้ราคี เขาสะอาดบริสุทธิ์จริงๆใบหน้าของเขาสะอาดจิตใจของเขาสะอาดโลกของเขาก็สะอาด ทันใดนั้นกู้ชิงโจวก็โหยหาความบริสุทธิ์ของเขาขึ้นมา หากกู้ชิงโจวไม่มีความแค้นสุมอกเธอก็คงจะเป็นเหมือนกู้เศร้าบริสุทธิ์ผุดผ่องดั่งหยกงามไร้ที่ติใช่หรือไม่ ไม่หรอกค่ะคุณต้องมีความคิดของคุณเองแน่กู้ชิงโจวพูดทำไมคุณถึงไม่อยากให้คุณนายกลับมาล่ะคะ ถ้าเธอกลับมา ก็ต้องมาทำร้ายคนอื่นอีกกู้เศร้าพูดน้ำตาพลันเอ่อล้นขึ้นมาเธอไม่มีวันยอมแพ้หรอก ถ้าอยู่ที่บ้านพักแยกใช้เวลาสงบสติอารมณ์สักพักบางทีความโหดร้ายในใจเธออาจจะลดน้อยลงบ้างโจโจผมไม่อยากให้แม่ของผมเป็นคนแบบนี้ เขาร้องไห้อย่างน่าเวทนาต่อหน้ากู้ชิงโจว เขารู้ถึงบาปกรรมของฉินเจิงเจิงและเขาก็เข้าใจดีว่าฉินเจิงเจิงจะต้องกลับมา ต่างจากกู้เซียงและกู้ยิ่งเขาไม่อยากให้แม่ของตัวเองถลำลึกลงไปกว่านี้ ในบ่อโคลนตมของสกุลกู้กลับมีดอกบัวที่บริสุทธิ์อย่างกู้เศร้าถือกำเนิดขึ้นมาเขาคือผู้ที่เกิดจากโคลนตมแต่ไม่เปื้อนตมอย่างแท้จริง เรื่องของผู้ใหญ่ พวกเราตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกค่ะกู้ชิงโจวพูด กู้เศร้าก้มหน้าลงเส้นผมของเขาต้องแสงแดดเป็นประกายสีเทาอมดำเขาพูดเสียงต่ำโจโจคุณต้องเกลียดแม่ของผมมาก แล้วก็ต้องเกลียดผมด้วย กู้ชิงโจวถอนหายใจเฮือกหนึ่ง กู้ชิงโจวเกลียดฉินเจิงเจิงเกลียดกู้กุ้ยจางแต่เธอไม่เกลียดกู้เศร้า ความรู้สึกนี้ช่างแปลกประหลาดจริงๆพี่ชายฉันไม่เกลียดคุณค่ะกู้ชิงโจวพูดฉันไม่เกลียดแค่คุณคนเดียวเท่านั้น ความจริงใจของเธอกลับทำให้กู้เศร้ารู้สึกโล่งใจ ทั้งสองคนเกาะราวระเบียงอาบแดดอุ่นๆอย่างเงียบๆไม่มีใครอยากพูดอะไร เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วอีก2 วันก็ผ่านไป เช้าวันที่3คนรับใช้เพียงคนเดียวของบ้านพักแยกก็มาที่คฤหาสน์กู้แล้วพูดว่าคุณนายไปที่สถานีตำรวจภูธร กู้กุ้ยจางตกใจรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างตกตะลึง คนรับใช้พูดว่าเมื่อคืนมีคนบุกเข้าไปที่บ้านพักขโมยข้าวของในห้องคุณนายไปหมด แล้วยังฉีกเสื้อผ้าของคุณนายเกือบจะข่มเหงคุณนาย ทุกคนสูดหายใจเข้าลึกอย่างหนาวเหน็บ กู้กุ้ยจางเกิดความคิดที่จะรับฉินเจิงเจิงกลับมาทันทีแม้ว่ากู้กุ้ยจางจะเกลียดเธอแต่เขาก็ยิ่งไม่อยากถูกโจรปล้นสวัสดมาสวมเขาให้ บ้านพักแยกไม่ปลอดภัย การถูกสวมเขาน่าละอายยิ่งกว่าการหย่าภรรยาเสียอีก ช่วยไม่ได้แล้วบ้านพักแยกอยู่ไม่ได้ กู้กุ้ยจางวางตะเกียบลงแล้วเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรเพื่อรับฉินเจิงเจิงกลับมา ฉินเจิงเจิงตกใจกลัวสุดขีดพอเห็นกู้กุ้ยจางก็ร้องไห้ไม่หยุดร้องไห้ราวกับใจจะขาด กู้กุ้ยจางรู้สึกหงุดหงิดจึงรับเธอกลับมาที่คฤหาสน์กู้ กู้เศร้าไม่พูดอะไร แม่ของเขากลับมาด้วยวิธีเช่นนี้ในใจของกู้เศร้ารู้สึกเจ็บปวดเขาทั้งดูถูกในความต่ำทรามของเธอและไม่อยากให้เธอกลับมาทำร้ายใครอีก ส่วนกู้เซียงและกู้ยิ่งกลับดีใจอย่างยิ่งต่างก็รู้สึกว่าแม่ของตนช่างมีความสามารถจริงๆท่านแม่แผนการดีๆแบบนี้มีแต่ท่านเท่านั้นที่คิดออกกู้ยิ่งแทบจะร้องไห้ออกมาตอนท่านไม่อยู่บ้านหนูกินก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่หลับ ส่วนกู้เซียงพูดว่านี่เรียกว่าการเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันกล้าที่จะเสี่ยงด้วยตัวเอง ท่านแม่ช่างกล้าหาญนัก ลูกสาวทั้งสองคนดีใจจนเนื้อเต้น อนุสองและอนุสามตกใจมากพวกเธอไม่คิดเลยจริงๆว่าฉินเจิงเจิงจะคิดแผนการต่ำช้าเช่นนี้ออกมาได้ เธอช่างไร้กาจจริงๆอนุสามพูด ฉินเจิงเจิงคิดว่าพอกลับมาแล้วกู้ชิงโจจะต้องโกรธแค้น คาดไม่ถึงว่ากู้ชิงโจกลับยิ้มแย้มแล้วพูดว่าคุณนายยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะคุณไม่กลับมา บ้านหลังนี้ก็ดูไม่เป็นบ้านเลย กู้กุ้ยจางรู้สึกขึ้นมาทันทีว่ากู้ชิงโจเป็นคนใจกว้างและจิตใจดีเหนือกว่าผู้หญิงทุกคนในบ้านหลังนี้ เขาพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ฉินเจิงเจิงได้แต่ยิ้มและทำได้เพียงแค่ยิ้มพูดอะไรไม่ออก การกลับมาครั้งนี้ของเธอกู้กุ้ยจางได้ประกาศต่อหน้าคนในครอบครัวและคนรับใช้ทุกคนในคฤหาสน์กู้ว่าต่อไปนี้คฤหาสน์กู้จะมีคุณนายเพียงคนเดียวคืออนุสอง ทั้งไม่หย่าร้างแต่ภายในบ้านก็ไม่ยอมรับสถานะคุณนายของฉินเจิงเจิงอีกต่อไป พวกคนรับใช้ต่างรู้สึกอึดอัดใจไม่รู้ว่าจะเรียกฉินเจิงเจิงว่าอย่างไรดี กู้กุ้ยจางก็ไม่ได้บอกว่าฉินเจิงเจิงเป็นอนุพันยานี่นา ทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้กู้กุ้ยจางก็จักไปปล่อยให้เหล่าผู้หญิงในคฤหาสน์กู้ได้แต่มองหน้ากันตาปริบๆอย่างไรก็ตามอนุสีกลับตีตัวออกห่างจากฉินเจิงเจิงไม่กล้าเข้าใกล้อีก อนุสีทวงถามลูกสาวของเธอกับฉินเจิงเจิงว่าคุณเอาลูกของฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน ถ้าคุณเชื่อฟังฉันดีๆฉันจะคืนลูกให้คุณเองฉินเจิงเจิงพูดไม่อย่างนั้นก็อย่าหาว่าฉันใจโคโหดเหี้ยม ตอนที่อนุสีออกมาจากบ้านนอก เธอได้ฝากลูกสาวไว้กับคนอื่นตอนนั้นเธอซ่อนไว้อย่างดี คาดไม่ถึงว่าฉินเจิงเจิงจะแอบส่งคนไปตามหาแล้วยังหาเจออีกด้วย ตอนนี้ลูกตกอยู่ในมือของฉินเจิงเจิงอนุสี่จึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกขนาบทั้งหน้าทั้งหลัง อนุสี่หมดหนทางจึงไปหากู้ชิงโจวอีกครั้งคุณหนูชิงโจวคุณพอจะคิดหาวิธีช่วยฉันพาลูกกลับมาได้ไหมคะ ฉันหมดหนทางแล้วค่ะกู้ชิงโจวพูดอนุสี่คุณอย่าลืมสิว่าฉันเคยช่วยคุณครั้งหนึ่งแล้วคุณไม่สำนึกบุญคุณฉันกลับไปช่วยขอความเมตตาให้คุณนายทรยศฉัน ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณหนูชิงโจวฉันขอร้องคุณละอนุสี่ร้องไห้ กู้ชิงโจววกลอกตาเล็กน้อยแล้วพูดว่าคุณอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณนายยังไม่กล้าทำร้ายลูกของคุณหรอกรอให้ฉันค่อยๆคิดหาวิธีแล้วจะช่วยคุณอีกที เธอทั้งไม่ได้รับปากและก็ไม่ได้ปฏิเสธแค่พยายามทำให้อนุสีสงบลงก่อนชั่วคราว พูดตามตรงกู้ชิงโจวไม่ค่อยไว้ใจอนุสีเท่าไหร่ อนุสียังไม่มีความแน่นอนอย่างน้อยในใจของกู้ชิงโจวเธอก็เป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจ อนุสีสามารถควบคุมกู้กุ้ยจางได้ในอนาคตอาจกลายเป็นศัตรูของกู้ชิงโจว กู้ชิงโจวก็จำเป็นต้องทำความเข้าใจอนุสีเช่นกัน ข้าขอบคุณคุณหนูชิงโจวอนุสียังคงได้ยินความหวังอันริบหรี่อยู่บ้างจากคำพูดของกู้ชิงโจวในใจของเธอจึงเหมือนมีที่พึ่ง หลังจากผ่านเรื่องนี้ไปบ้านสกุลกู้ก็ยิ่งดูผิดระเบียบแบบแผนไปหมด พอดีว่าเป็นช่วงวันหยุดกู้ชิงโจวต้องอยู่บ้านทุกวันก็รู้สึกหงุดหงิดเช่นกัน อย่างไรก็ตามช่วงนี้ซือสิงเพ่ยไม่ได้มาหาเธอทำให้เธอโล่งใจไปได้เปลาะหนึ่ง ช่วงนี้ดูเหมือนซือสิงเพ่ยจะไปที่ค่ายทหารอีกครั้งคาดว่าคงอีกครึ่งเดือนถึงจะกลับมา บรรยากาศในบ้านไม่ดีอากาศก็ร้อนกู้ชิงโจวและกู้เซ่าต่างก็รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรง ต่อมาเป็นกู้เซ่าที่หาตั๋วการแสดงผิงฐานมาได้2 ใบชวนกู้ชิงโจวไปฟังผิงฐานด้วยกัน กู้ชิงโจวจึงไป หลังจากฟังผิงฐานจบก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว ตะวันลับขอบฟ้าคลุมเมืองเย่เฉิงไว้ด้วยอาภรณ์อันงดงามทั่วทุกแห่งหนดูตระการตา เมื่อกี้ในโรงละครคุณเอาแต่จ้องคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเหรอกู้เซ่าถามกู้ชิงโจว กู้ชิงโจวยิ้มเล็กน้อย เธอไม่กล้าบอกว่าเธอเห็นฮั่วเย่ ไม่น่าเชื่อว่าหัวหน้าแก๊งชิงปังผู้ยิ่งใหญ่จะมาปะปนอยู่ในฝูงชนเพื่อฟังผิงฐานด้วย โต๊ะของเขาอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับกู้ชิงโจวพอดี หางตาของกู้ชิงโจวสัมผัสได้ว่าเขากำลังมองเธออยู่แต่พอเธอเงยหน้ามองไปสายตาของฮั่วเย่กลับเลื่อนลอยไม่ได้จับจ้องมาที่เธอเลย กู้ชิงโจวไม่กล้าเข้าไปทักทายกลัวว่าคนอื่นจะจำเขาได้ ได้ยินมาว่ารอบตัวฮั่วเย่ก็ไม่ปลอดภัยมักจะมีคนคิดจะลอบสังหารเขาอยู่เสมอกู้ชิงโจวจึงยิ่งไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขา ฉันไม่รู้จักเขาหรอกค่ะแค่รู้สึกว่าเสื้อฉางซานตัวนั้นของเขาสวยดีกู้ชิงโจวหัวเราะพลางพูดเดี๋ยวนี้คนใส่ฉางซานไม่ค่อยเยอะที่ใส่แล้วดูดีก็ยิ่งน้อยลง ตอนที่เธอพูดประโยคนี้ก็บังเอิญเดินผ่านร้านตัดเสื้อร้านหนึ่งพอดี ร้านตัดเสื้อยังไม่ปิดร้านแต่เปิดไฟสว่างไสว ผมไปตัดชุดฉางซานบ้างดีไหม กู้เซ่าหัวเราะ นานๆที่เขาจะมีอารมณ์อยากทำอะไรแบบนี้ ดีสิคะ กู้ชิงโจวหัวเราะ ฉันยังไม่เคยเห็นคุณใส่ฉางซานเลยนะ สองพี่น้องคุยกันไปพลางก็เดินเข้าไปในร้านตัดเสื้อ กู้ชิงโจวไม่ได้สังเกตเลยว่าที่หัวมุมถนนมีรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ซือสิงเพ่ยกำลังมองเธออย่างเงียบๆผ่านกระจกหน้าต่างรถ แววตาลุ่มลึก บทที่116โจโจช่างน่ารัก ยามสนธยาในเมืองเย่โคมไฟเริ่มสว่างไสวแสงไฟสีส้มสลัวสว่างวาบขึ้นเรียงรายเป็นทิวแถวบนท้องถนน วันนี้ซือสิงเพ่ยกลับเข้าเมืองมีคนขับรถให้มีนายทหารติดตามเขานั่งเอนหลังอย่างสบายอารมณ์อยู่เบาะหลังครุ่นคิดเรื่องราวในใจเงียบๆความคิดของเขาไม่ได้อยู่กับเรื่องใหญ่โตแต่อยู่กับผู้หญิงตัวเล็กๆของเขา เขาเพิ่งกลับมาจากร้านจิวเวลรี่ในกระเป๋ากางเกงมีกล่องกำมะหยี่ใบเล็กอยู่ ในกล่องนั้นบรรจุแหวนเพชรที่ส่องประกายแวววาวราคาแพงและแข็งแกร่งทนทานวงหนึ่ง นี่เป็นของที่สั่งทำไว้ครั้งที่แล้ว ร้านจิวเวลรี่แห่งนั้นเป็นธุรกิจของฮั่วเย่ ดังนั้นแหวนเพชรที่ผู้บัญชาการน้อยซือสั่งทำจึงได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถันเป็นพิเศษ หลังจากทำเสร็จฮั่วเย่ยังนำไปดูอีกครั้ง ผมต้องจำไว้หน่อยต่อไปพอเห็นมันอยู่บนนิ้วผู้หญิงคนไหนจะได้รู้ว่าคนนั้นคือผู้หญิงของคุณซือสิงเพ่ยฮั่วเย่พูดติดตลก ในใจของซือสิงเพ่ยกลับรู้สึกอบอุ่นขึ้นมากล่าวว่าแล้วคุณจะจำได้เหรอ แหวนเพชรเม็ดใหญ่ขนาดนี้จะจำไม่ได้ได้ยังไงฮั่วเย่กล่าว งั้นก็จำไว้ให้ดีต่อไปผู้หญิงของผมจะต้องโดดเด่นกว่าใครทุกคนในเมืองเย่ซือสิงเพ่ยพูดด้วยใบหน้าภาคภูมิใจ ฮั่วเย่ส่ายหน้าบอกว่าเขาขี้โม้ ซือสิงเพ่ยไม่ได้ขี้โม้เลยแม้แต่น้อยชิงโจวของเขาดีกว่าใครทุกคนจริงๆหลังจากนั้นเขาเดินทางไปยังศาลากลางส่วนฮั่วเย่บอกว่าจะไปฟังผิงฐานทั้งสองจึงแยกกัน เมื่อกลับมาจากศาลากลางซือสิงเพ่ยเตรียมจะไปปีนกำแพงที่คฤหาสน์สกุลกู้แต่แล้วก็ได้พบกับกู้ชิงโจวที่เพิ่งออกมาจากโรงละคร ซือสิงเพ่ยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย กู้ชิงโจวกับพี่ชายของเธอเดินเข้าไปในร้านตัดเสื้อ เธออยากจะตัดเสื้อผ้าเหรอซือสิงเพ่ยผลักประตูรถออกพาเอานายทหารติดตามที่พกปืนมาด้วยหนึ่งนายเข้าไปในร้านตัดเสื้อ กู้ชิงโจวและกู้เซ่าอยู่ห้องด้านซ้ายซือสิงเพ่ยจึงเข้าไปในห้องด้านขวา เด็กรับใช้ในร้านเห็นเขาอยู่ในชุดทหารก็รู้ว่าเป็นข้าราชการจากรัฐบาลทหารจึงต้อนรับเขาด้วยความทั้งเกรงกลัวและนอบน้อมท่านนายทหารคุณต้องการจะดูเสื้อผ้าแบบไหนหรือครับ ซือสิงเพ่ยไม่ตอบ แววตาของเขาคมกริบมองเด็กรับใช้อย่างเงียบๆแสงไฟในร้านตัดเสื้อสว่างไสวสายตาคู่นั้นเผยความแหลมคมออกมาจนเด็กรับใช้ตกใจจนต้องหุบปาก นายทหารติดตามให้เงินเด็กรับใช้1 หยวนแล้วกล่าวว่าออกไปทำงานของเธอเถอะที่นี่ไม่ต้องรับรองแล้ว เงินรางวัล1 หยวนนับว่าใจกว้างมากเด็กรับใช้พยักหน้าหงึกๆแล้วถอยออกจากห้องด้านขวาไป ซือสิงเพ่ยดึงเก้าอี้มานั่งลงอย่างเงียบๆตั้งใจฟังเสียงจากห้องข้างๆสีน้ำเงินหินสวยดีดูสุขุมกว่านี่คือเสียงของกู้ชิงโจวอ่อนโยนและน่ารัก เธอชอบให้ผู้ชายแต่งตัวดูสุขุมงั้นเหรอ ซือสิงเพ่ยลองนึกย้อนดูเสื้อผ้าของเขาก็ดูสุขุมดีอยู่แล้ว มุมปากของเขากระตุกเล็กน้อยชิงโจวของเขาน่ารักจริงๆ คุณหนูครับ ตอนนี้ถ้าจะตัดเสื้อยาวบุรุษสีน้ำเงินไพลินกับสีน้ำเงินเข้มอมดำจะสวยกว่านะครับช่างตัดเสื้อแนะนำเนื้อผ้าผ้าไหมหางโจวเนื้อเรียบเป็นสินค้าระดับเยี่ยมเลย แต่กู้ชิงโจวกลับดื้อรั้นกล่าวว่าฉันก็ยังรู้สึกว่าสีน้ำเงินหินสวยกว่าอยู่ดี ช่างตัดเสื้อคนนั้นหัวเราะสีน้ำเงินหินมันดูแก่ไปหน่อย ผู้ชายมีอายุใส่แล้วจะดูดีคุณชายน้อยท่านนี้ยังหนุ่มอยู่ผิวก็ขาวสีน้ำเงินไพลินจะดีที่สุดครับ กู้เซ่ากล่าวเอาเป็นสีน้ำเงินหินเถอะผมก็ชอบสีน้ำเงินหิน แน่นอนว่าชิงโจชอบอะไรเขาก็ย่อมชอบสิ่งนั้น ช่างตัดเสื้อถอนหายใจอย่างจนใจ ซือสิงเพ่ยรีดวงตาที่สดใสลงเล็กน้อยพลางคิดในใจที่แท้ชิงโจของผมก็ชอบให้ผู้ชายใส่เสื้อคลุมยาวสีน้ำเงินหินนี่เอง ทางด้านนั้นเสียงพูดคุยยังคงดังไม่ขาดสาย ไม่รู้ว่ากู้เซ่าพูดอะไร จึงทำให้กู้ชิงโจหัวเราะออกมาเบาๆเสียงหัวเราะของเธอนุ่มนวลอ่อนหวานและสดใสเหมือนสายลมฤดูใบไม้ผลิที่พัดผ่านชายคาทำให้กระดิ่งส่งเสียงกรุ้งกริ้ง เธอไม่ค่อยหัวเราะแบบนี้ต่อหน้าซือสิงเพ่ยเลย หลังจากนั้นช่างตัดเสื้อได้นำชุดที่ตัดเสร็จแล้วมาให้กู้เซ่าลองสวม เมื่อสวมแล้วยิ่งขับให้ขมับของกู้เซ่าที่ดำขลับและใบหน้าที่ขาวผ่องดูโดดเด่นขึ้นเขายังเด็กริมฝีปากแดงฟันขาวดูงดงามทั้งยังมีท่วงท่าสง่างาม พี่ชายพี่ใส่เสื้อยาวตัวนี้แล้วดูดีจังเลยเหมือนอาจารย์เลยกู้ชิงโจวเอ่ยชมพี่ชายหล่อจริงๆใบหน้าของกู้เซ่าแดงขึ้นเล็กน้อย ครู่ต่อมากู้เซ่าจึงยิ้มแล้วพูดว่าชิงโจวเธอชอบอาจารย์เหรอ แน่นอนสิคะ อาจารย์ดีจะตายไปสุภาพอ่อนโยนดูภูมิฐานพูดจาก็เนิบเนิบช้าๆที่สำคัญคือมีความรู้มีการอบรมแถมยังอารมณ์ดีอีกด้วยกู้ชิงโจวกล่าว เมื่อพูดจบเธอก็หัวเราะออกมาเอง กู้เซ่าก็หัวเราะเช่นกันอาจารย์ดีมากจริงๆ กู้ชิงโจวพยักหน้าอย่างแรง เมื่อลองชุดที่ตัดเสร็จแล้วช่างตัดเสื้อก็วัดตัวให้กู้เซ่าเด็กรับใช้จึงพากู้ชิงโจวไปเลือกดูผ้าชิ้นอื่นๆ กู้ชิงโจวเดินออกมาดูของและมาถึงห้องด้านขวา ดูเหมือนว่าในห้องด้านขวาจะมีคนอยู่แต่เด็กรับใช้บอกว่าในห้องนั้นมีผ้าสีขาวจันลายผีเสื้อบอยบินดอกไม้ที่สวยมากกู้ชิงโจวจึงตามเข้ามา ทันทีที่ก้าวเข้าประตู ก็เห็นคนสองคน ซือสิงเพ่ยนั่งหันหลังพิงเก้าอี้ก้มศีรษะลงไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ขาของกู้ชิงโจวพลันอ่อนแรง เธอคิดจะวิ่งหนีตามสัญชาตญาณแต่ซือสิงเพ่ยลุกขึ้นอย่างรวดเร็วคว้าคอเสื้อด้านหลังของเธอไว้แล้วดึงเธอกลับมา นับตั้งแต่ครั้งที่เต้นรำคราวก่อนพวกเขาก็ไม่ได้พบกันอีกเลย ในช่วงเวลาที่ไม่ได้พบกันกู้ชิงโจวเกือบจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่ก้าวขาข้างหนึ่งจมอยู่ในหล่มโคลนลึก อักกู้ชิงโจวอุทานออกมาสั้นๆและเบาๆด้วยความตกใจ ใบหน้าของซือสิงเพ่ยบึ้งตึงภายใต้แสงไฟดูมืดสลัวจนคาดเดาอารมณ์ไม่ถูก ชิงโจวไม่ได้เจอผมกี่วันแล้วซือสิงเพ่ยอุ้มกู้ชิงโจวขึ้นมานั่งบนตักของเขากลับไปนั่งบนเก้าอี้ตามเดิม มือข้างหนึ่งโอบเอวเธอไว้ ส่วนอีกข้างค่อยๆลูบไล้ใบหน้าของเธอ ฝ่ามือของเขาเต็มไปด้วยหนังด้านบางๆสัมผัสที่หยาบกร้านแต่ซาบซ่านแผ่กระจายจากแก้มของกู้ชิงโจวยาวไปจนถึงกระดูกก้นกบ เธอตัวสั่นสะท้าน ส่วนนายทหารติดตามนั้นรู้ความรีบออกไปข้างนอกตั้งนานแล้วแถมยังปิดประตูห้องด้านขวาให้อีกด้วย มีแสงสลัวๆลอดผ่านช่องประตูเข้ามา ฝ่ามือของซือสิงเพ่ยค่อยๆลูบไล้ไปตามแก้มของกู้ชิงโจวตามด้วยริมฝีปากที่อ่อนนุ่มคางที่เรียวบางและลำคอระหงของเธอ มือของเขาค่อยๆเลื่อนลงต่ำไปอีก กู้ชิงโจวคว้ามือของเขาไว้ทันทีและยังอายนี่มันในร้านนะ ในดวงตาของเธอมีทั้งความขุ่นเคืองและความหวาดกลัวแต่ก็ยังคงเป็นดวงตาที่สดใสเป็นประกายสำหรับซือสิงเพ่ยแล้วมันคือเสน่ห์ที่ยากจะบรรยายได้ เขาหลงไหลแววตาแบบนี้ของเธอเหลือเกินเหมือนลูกแมวตัวน้อย ชิงโจไม่ได้เจอผมนานเท่าไหร่แล้วเขาเลยต้อนถาม เขาไม่ถามว่าเธอออกมาเที่ยวกับใครไม่ถามว่าเธอมาทำอะไรแสดงให้เห็นว่าเขาตามเธอมานานแล้ว เขาถามเพียงว่าไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้ว นานเท่าไหร่ กู้ชิงโจลืมไปแล้ว ช่วงนี้ที่บ้านมีเรื่องมากมายขนาดนั้นเธอต้องรับมือกับฉินเจิงเจิงจนเหนื่อยล้าไปหมดจะมีอารมณ์ไหนไปจำวันที่เจอกันครั้งล่าสุดได้ เธอตอบไม่ได้ ลองคิดดูอีกทีเสียงของเขาอ่อนโยนแต่ความปรองดองและอ่อนโยนเช่นนี้ไม่ใช่ซือสิงเพ่ยเลย ในน้ำเสียงที่อ่อนโยนของเขาแฝงไว้ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่ราวกับจะกัดกินไปถึงกระดูกอยากจะกลืนกินกู้ชิงโจวให้สิ้นซาก กู้ชิงโจวฟังออกเธอรีบร้อนอยากจะหลีกหนีจากเขา ฉันจำไม่ได้เธอตอบตามตรง มือของซือสิงเพ่ยที่โอบเอวเธออยู่ยิ่งรัดแน่นขึ้นราวกับจะบีบเอวบางที่โอบได้ในกำมือเดียวของเธอให้หักสะบั้น เสื้อผ้าในฤดูร้อนนั้นบางเบาเขาสามารถได้กลิ่นหอมจากตัวของกู้ชิงโจวเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของกุหลาบจากผลิตภัณฑ์อาบน้ำมีรสขมจางๆที่ให้ความรู้สึกสดชื่น เขาชอบมาก เขาโน้มตัวเข้าไปจูบที่แก้มของเธอ กู้ชิงโจวเอนตัวหลบไปด้านหลังพร้อมกับพูดด้วยความโกรธคุณอย่ามาก่อเรื่องนะ นี่มันที่สาธารณะ ซือสิงเพ่ยกลับยิ้มออกมา ทางด้านนั้นช่างตัดเสื้อวัดตัวให้กู้เศร้าเสร็จแล้วเมื่อเขาออกมากลับไม่เห็นกู้ชิงโจวมีเพียงประตูใหญ่ของห้องด้านขวาที่แต่เดิมเปิดอยู่ตอนนี้กลับปิดลงแล้ว ที่หน้าประตูมีนายทหารในเครื่องแบบคนหนึ่งยืนอยู่เหมือนทวารบาลผู้สง่างาม กู้เศร้ารู้สึกร้อนใจขึ้นมาเล็กน้อยตะโกนเรียกโจโจ พูดจบเขาก็จะพุ่งเข้าไปในห้องด้านขวา นายทหารติดตามคว้าคอเสื้อของเขาไว้หิ้วเขาออกไปเหมือนหิ้วลูกไก่แล้วโยนไปที่หน้าร้านตัดเสื้อ ท้องฟ้ามืดแล้วต้นอูถงที่หน้าร้านทอดเงาทึบลงมา นายทหารติดตามยืนอยู่ที่ประตูพูดกับกู้เซ่าว่าคุณชายกู้ผู้บัญชาการน้อยกับคุณหนูกู้กำลังคุยกันอยู่ข้างในคืนนี้คุณหนูกู้จะไม่กลับไปที่คฤหาสน์สกุลกู้รบกวนคุณกลับไปก่อน กู้เซ่าตกตะลึงผู้บัญชาการน้อยคนไหน ขณะเดียวกันเขาก็ตะโกนเสียงดังโจโจ มือของนายทหารติดตามวางลงเบาๆบนปืนที่เอวแล้วพูดซ้ำว่าเชิญคุณชายกู้กลับไปอย่าส่งเสียงดังที่นี่ คุณชายกู้ตกใจจนสะดุ้ง กู้ชิงโจที่อยู่ข้างในได้ยินเสียงของเขาแต่กลับไม่ได้ตอบกลับไป กู้เซ่ารู้สึกผิดหวังอย่างถึงที่สุด ไม่ใช่น้องเขยของเขาหรอกหรือทำไมถึงไร้มารยาทเช่นนี้ และด้วยความแข็งกร้าวเช่นนี้กู้เซ่าก็นึกถึงผู้บัญชาการน้อยที่ทำร้ายเขาในห้องเต้นรำวันนั้นคุณชายใหญ่แห่งสกุลซือซือสิงเพ่ยไม่ใช่คู่มั่นของกู้ชิงโจว กู้เซ่าไม่กล้าคิดต่อเขารู้สึกเสมอว่าโจโจกำลังเจอปัญหาใหญ่ เขาก็ไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรมากเกินไปแล้วเดินกลับไปเอง เขาอาจจะบอกได้ว่าโจโจไปที่คฤหาสน์สกุลซือ เมื่อกู้เซ่าเดินไปไกลแล้วกู้ชิงโจก็พบว่าแผ่นหลังของเธอมีเหงื่อซึมอยู่ชั้นหนึ่ง ซือสิงเพ่ยยิ้มแล้วถามเธอกลัวคนอื่นเห็นขนาดนี้เลยเหรอ กู้ชิงโจถลึงตาใส่เขา ตอนที่เธอเบิกตากลมโตเขาก็ประทับริมฝีปากลงบนปากของเธออย่างฉับพลันจูบอย่างล้ำลึก เขากดศีรษะของเธอไว้ทำให้เธอต้องแนบชิดกับใบหน้าของเขา กู้ชิงโจหายใจไม่ออก เธอดิ้นรนอย่างสุดกำลังผมยาวสลวยดุจแพรไหมสีเข้มของเธอปลิวสยายดูราวกับน้ำตกที่ไหลบ่าอยู่ใต้แสงไฟ ตอนที่กู้ชิงโจใกล้จะขาดใจซือสิงเพ่ยจึงถอนริมฝีปากออก โจโจช่างน่ารักซือสิงเพ่ยเลียนแบบแคชเรียกของกู้เซ่า แต่กู้ชิงโจกลับรู้สึกหนาวสถานไปทั้งตัวคุณอย่าเรียกฉันว่าโจโจ ซือสิงเพ่ยก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะกู้เซ่าเรียกไปแล้วพอเขาเรียกตามก็รู้สึกเหมือนเป็นของเหลือจากคนอื่นเขาเรียกเธอว่าชิงโจ ไม่ได้เจอผมกี่วันแล้วเขายังคงคาดคั้นไม่เลิก หลายวันที่ผ่านมานี้เขานับทุกวันว่าจากเธอมานานเท่าไหร่แล้ว จดจำไว้ในใจทุกวันวัน แล้วเธอล่ะ เธอจำได้ไหมว่าไม่ได้เจอเขานานเท่าไหร่แล้ว ซือสิงเพ่ยรู้สึกไม่พอใจในใจจะต้องหาทางเอาคืนให้ได้กู้ชิงโจเกือบจะร้องไห้คนเลวฉันจำไม่ได้ เขาจูบเธออีกครั้ง ครั้งนี้เป็นจูบเบาๆแฝงไว้ด้วยความผิดหวังเล็กน้อยหรืออาจจะเศร้าใจอยู่บ้าง ซือสิงเพ่ยเดินออกมาจากห้องด้านขวาเรียกช่างตัดเสื้อเฒ่าและเด็กรับใช้ที่ตัวสั่นงันงกอยู่ให้ตัดเสื้อยาวบุรุษให้เขาชุดหนึ่งด้วย ตอนเด็กๆผมเคยใส่เสื้อยาวบุรุษ ตอนนี้ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วรู้สึกว่ามันยุ่งยากซือสิงเพ่ยกล่าวถ้าหากเจอกับการลอบสังหารเสื้อยาวบุรุษวิ่งไม่สะดวก แต่ผมก็ลองดูได้ เขาพูดกับช่างตัดเสื้อเฒ่าว่า เอาผ้าไหมหางโจวเนื้อเรียบสีน้ำเงินหินมาให้ผมลองชุดหนึ่ง ซือสิงเพ่ยรูปร่างสูงใหญ่สูงกว่าผู้ชายส่วนใหญ่ในเมืองเย่ช่างตัดเสื้อเท่าหาอยู่นานมือสั่นระริกหยิบออกมาหนึ่งชุดส่งให้ซือสิงเพ่ย ซือสิงเพ่ยให้ช่างตัดเสื้อเท่ากับเด็กรับใช้ออกไปแล้วโยนเสื้อผ้าให้กู้ชิงโจวช่วยผมเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันไม่ทำ จะลองดูไหม ซือสิงเพ่ยยิ้ม ชิงโจววันนี้ผมอารมณ์ไม่ดี รอยยิ้มของเขาภายใต้แสงไฟดูน่าขนลุกอยู่บ้างจริงๆ กู้ชิงโจวไม่รู้ว่าตัวเองแบกรับความอัปยศแบบใดไว้เริ่มต้นปลดเข็มขัดหนังของชุดทหารให้เขา มือเล็กๆของเธอนุ่มและขาวเป็นครั้งแรกที่ปลดเข็มขัดชุดทหารของผู้ชายเธอจึงไม่ชำนาญเกือบจะทำให้มันรัดแน่นเข้าไปอีก ซือสิงเพ่ยกลั้นหายใจ
EP นี้จบแล้วค่ะ <laughs> มาตัดอะไรตรงนี้เนี่ย อดใจรอนี่แป๊บนะคะ จะกลับมาอย่างจุใจเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ